เอาล่ะเกมนี้เป็นเกมที่เกี่ยวกับการเปิดร้าน internet แต่สิ่งที่ทุกคนจะเจอในคลิปนี้ก็คือนี่ฮะ เว็บกูไม่จัด อย่างที่เห็นฮะคลิปนี้กาวเหลือเชื่อกรุณาถอดสมองและใช้วิจารณญาณในการรับชม เอ้อรุณสวัสดิ์กับบ้านแสน สุข ร่อนใครเนี่ยเข้ามาในบ้านกูได้ไงวะ เอ้า ไวฟ์เมีย เมื่อคืนกูยังโสดอยู่เลยไม่ใช่เหรอเมื่อวานกูเมาขนาดไหนเนี่ยเวรกรรมเอาล่ะคุยซิได้อะไรบ้างทำลูก แต่ทางเมื่อวานกูจะเมาเละจริงๆว่ะโอ้แล้วนี่ มีฮุกคาด้วยนี่มันชาเขียวแบบฉบับเอเชียตะวันตกนี่ว่ะมาในบ้านกูได้ไงวะเนี่ยจำไม่เห็นได้ว่าบ้านมีของเยอะขนาดนี้ทั้งตู้เย็นทั้งอะไรเมียเนี่ยน่าตกใจที่สุดแล้ว โอเคนางเป็นอมตะด้วยอพาเรลลี่เอาล่ะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Internet Cafe Simulator นะครับผมเกมที่วันนี้ผมจะมาเปิดร้านเน็ตที่ประสบความสำเร็จในเมืองนี้ฮะซึ่งกูไม่รู้เหมือนกันว่าเมืองไหนฮะเมื่อคืนผมออกไปเที่ยวกับเพื่อนมาตื่นเช้ามากูเข้ามาอยู่ในบ้านตัวเองพร้อมตู้เย็นแล้วก็เมียหนึ่งคนไม่แน่ใจว่าเมาระดับไหนครับผมแต่ว่าขนาดนี้ก็คือแบบ ว่าต้องต้องลงมาผิดประเทศ ว่าละ กูอยู่ไทยอยู่ดีๆทำไมจู่ๆกูวับไปอยู่ดีแล้ววะเนี่ยครับอะไรก่อนอื่นฮะผมต้องหาร้านเกมของตัวเองก่อนเลยครับผมอ่าไม่ว่าเราจะหลงมาเมืองไหนก็ตามครับผมก้าวแรกก็คือหาร้านอยู่หาเกมแล้วก็ โอเคเมื่อกี้ผมตาฝาดหรือมั้งผมคิดว่าผมเห็นเจ้าหน้าที่ในสควิดเกมคนหนึ่งวะแล้วไงเพื่อนเป็นอะไรเนี่ยขอทานทำไมสภาพเป็นงั้นว่าท่าเดินเนี่ย เอาล่ะขอทาน what the fuck แป๊บหนึ่งนะ มึงโดนหน้าทำวะเออไว้ใจไม่ได้ฮะโอ้สวัสดีคุณตำรวจแล้วก็ Squid Game ไปแล้ว Squid Game ไปแล้ว fuck อยู่ <laughs> หมัดกูหนักมาก น้องเหมียวไปทางนั้นมีศพ เว็บแมวเมืองนี้ก็กินศพเว้ยเมืองนี้ไม่มีอะไรแปลกมั้งวะเนี่ยอ่าแล้วก็ถึงร้านผมแล้วฮะกอล์ฟเกมเน็ต โบราณโบราณและเกินร้านเกมนี้ทุกคนจำสมัยก่อนสมัยที่ทุกคนต้องไปก่อเก้าอี้เด็กร้านเกมเล่นได้ไหมครับผมช่างเป็นสมัยที่น่าคิดถึงเหลือเกินฮะสมัยที่ทุกคนเล่นเกม .A โง่ๆแล้วก็มีเด็กหัวเกรียนข้างหลังเกาะมาแล้วก็บอกว่าพี่ปล่อย skill stun ทั้งทั้งที่ศัตรูยืนอยู่นอกระยะแม่คิดถึงอย่างบอกไม่ถูกคือประเด็นทำไมร้านกูเละได้ขนาดนี้วะเนี่ยทั้งรอยน้ำทั้งรอยอะไรก่อนที่เจ้าของเก่าจะย้ายออกคือมันนองเลือดขนาดนั้นเลยแล้วเนี่ยเออ อย่างน้อยน้อยความสะดวกให้กูก่อนก็ได้ก่อนที่จะแบบเริ่มขายของแล้วทำไมแมงจิ้งจิ้งหรีดอันนี้ละ เมื่อกี้ยังเช้าอยู่เลยไม่ใช่เหรอ เฮ้ย สวัสดีเพื่อนโอ้โหดีคนสวยโอ้พี่เป็นเออเจ้าของร้าน internet ใหม่ตรงนี้น้องสนใจเออเล่นเกมในร้านเน็ตพี่หรือเปล่าพี่มีโปรโมชั่นนะถ้าเกิดน้องหน้าตาดีขนาดนี้ทำ TikTok ลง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 คาเฟ่พี่หน่อยโอเคนะพี่ให้ยี่สิบบาทต่อชั่วโมง สนใจเปล่า perfect อ่ะโอเคน้องร้านพี่เปิดรับสมัครแล้วเข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามาเออนั่นแหละเอาล่ะคุณตำรวจ ไม่ต้องมอง <laughs> นางเอานางให้หัวกูไปผิดแบบเออรอกูยืนดีๆก่อนคุณผู้หญิงกูตาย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  เออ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 ตายแน่เลยถ้ากูไม่ป้องกันตัวเองเออคุณผู้หญิง เออเออปล่อยกูก่อนปล่อยกูก่อน เอาล่ะรู้ไว้ว่ากูไม่ได้ตั้งใจนะ โอ้ยังไม่อีกโอเคพี่ไม่ได้ตั้งใจนะน้อง เปิดร้านเน็ตวันแรกกูต้องเก็บศพคนแล้วเหรอวะเนี่ยเพราะว่าตำรวจคงไม่รู้นะว่าผมเอาศพนางไปซุกไว้ไหนขนาดกูที่เป็นคนฆาตกรรมในเองกูยังไม่รู้เลยเอาล่ะผมต้องหาทางซื้ออาหารกินละเอ่อ ในคอมใช้ในคอมนี่ได้เลยใช่ปะ เอาล่ะอาหารฮะก่อนอื่นผมต้องหาอาหารกินก่อนครับผมต้องการเครื่องขายนู่นนี่นั่นก่อนคือเรากูจะหาอะไรกินแล้วเนี่ยช่วงเนี้ยตอนที่กำลังหิวอยู่เนี่ยตายกูตายมีวิธีอื่นปะอ่าคริปโตอีเมลอะไรคือคาวาอิวะโอเคโอเคผม get ละผม get ละคีบเงินนี่เองโอ้โหขาดทุนจัดๆเลยเฮ้ยไม่น่าเล่นมีอย่างอื่นให้เล่นเปล่า skin case กับ food slot skin case นี่เหรอเปิด skin เหรอ rare case ตังค์ผมมีเท่าไหร่ พันเก้า พันหกอ้าวเดี๋ยวก่อน ทำไมอ้าว yes โอ้โหจากสองพันได้มาสองพันแปดโอ้ perfect กูเจอวิธีปั๊มตังค์แล้วเอาล่ะทุกคนรอผมหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวผมจะกลับมาอีกทีเป็นมหาเศรษฐีให้ดู <laughs> มีใครเห็นจำนวนเงินผมไหมฮะแม่เจ้าผมจินตนาการเลยว่าผมซื้อทุกอย่างให้ร้านเกมได้หมดเลยฮะเอาล่ะเดี๋ยวผมขอไปเดินช้อปปิ้งนิดนึงในขณะที่ผมปล่อยให้ไอ้ slot machine นั่นเล่นไปแล้วกันเอาล่ะถ้าจำไม่ผิดมันมีร้านขายของอยู่แถวนี้อ่านี่ไงเอาล่ะเพื่อนมีอะไรกูซื้อหมด กระเป๋าใช่ไหมซื้อเครื่อง ซี พี ยู คอมใช่ไหม Easy คีย์บอร์ด วี อาร์ headset ไม้กระบองมีทำไมอันเดียวเอาไปสามอันเลยสเปรย์ด้วยแผ่นซีดีทุกชิ้นทุกอันกูไปหมดเอาเราซื้อแล้วเราต้องหยิบไปด้วยเหรอเนี่ย งั้นสรุปก็คือของที่ซื้อไปทั้งหมดนี่คือผมต้องอุ้มไปด้วยใช่ป่ะเนี่ย God damn it ฮัลโหลมีใครเอาเครื่องนี้หรือเปล่ากูขี้เกียจถือกลับบ้านอาลุงให้ไม่ถือกลับบ้านแล้ววางกูทิ้งไว้ตรงนั้นแหละใครได้ก็เอาไปแล้วทำไมปีโนแม่มาอยู่ตรงนี้วะเนี่ยเออนางมีพาติดคุกเอ้ยวัทซับทำออแล้วก็ก่อนไปฮะเฮ้ยเพื่อน ลงไว้สามตัวกูต้องได้โอเคนะเอาละก็ในเมื่อผมก็เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอะไรสีเหลืองๆผ่านไป What the fuck เท่ทับพี่ เดี๋ยวเปลี่ยนไปอย่างมากเลยเพื่อนอะไรก็ผมว่าผมทำร้านคอมจริงจังดีกว่าฮะไม่งั้นเกมนี่มันคงไม่ใช่ Internet Cafe Simulator หรอกมาดูซิว่ากูจะออเดอร์อะไรได้มั่ง Air Conditioner เอามาอันหนึ่ง Arcade Machine ตัวนี้เท่ดี Final Fantasy เอามาอันหนึ่งคอนโซลตัวนี้สวยเอามาอันหนึ่งตัวนี้สวยเอามาอันหนึ่งเอามาอันหนึ่งโอเคกดจ่ายตังค์ละแล้วก็ไงต่อมีใครเห็นของที่เขาควรจะส่งป่ะเฮ้ยเฮ้ยขอทานไอเป็นคนรู้จักแถบนี้ดีไม่ใช่เหรอเพื่อนแล้วนั่นดอมโดมินิกหรือเปล่าเนี่ยเพื่อน ไม่แสดงฟาดแล้วเหรอ แม่เมืองนี้มีแต่อะไรก็ไม่รู้แปลกๆว้ายคนแถวนี้เป็นอะไรกันไปหมดมีแค่กูคนเดียวใช่ไหมเนี่ยที่ปกติเฮ้อหวัดดีน้องสาว ชุดสวยนะเรา โอเคมีแค่กูคนเดียวใช่ไหมเนี่ยที่ปกติเนี่ยอะไรเอ้ยหวัดดีคนเตาโหแล้วนั่นโอ้โหสุลต่านสุลต่านเดี๋ยว เดี๋ยวคุณเออสุลต่านครับสุลต่านเดี๋ยวพอก่อนพอ What the fuck กูจะรู้ได้ไงว่าไอเทมชิ้นไหนเป็นอะไรเนี่ยทีนี้ อ่าโทษทีนะครับผมทุกคนเรามีปัญหาเรื่องเอ่อการขนพัสดุนิดนึงครับผมโอ้อันนี้คีย์บอร์ดใหม่เอาละอันเก่าโยนทิ้งเลยได้ปะ โยนมาได้อีกไอ้เป็ดเอาละอันนี้ก็เมาส์อันนี้ก็เมาส์อันนี้เคสคอมออกเข้าไปอีหอยรอดกูจะจัดของเสร็จไหมเนี่ยวันนี้แม่กูจะจัดร้านยังไงเนี่ยเอ่อขอประทานโทษนะครับผมทุกคนบังเอิญร้านเรามีปัญหากับบริษัทจัดส่งพัสดุนิดหน่อยฮะ คือช่วยเลี้ยงให้กูหน่อยก็ไม่ได้เนาะไอ้พวกเลวแม่มท่านมีปัญหาตาผ้ามัวระหว่างที่อ่านหนังสือใช่ไหมไม่ต้องห่วงมาที่ร้านก๊อปเกมช็อปเรารับประกันว่าท่านต้องมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านกำลังจะต้องการจะจ้องแน่นอนด้วยโคมไฟแปดล้านอันของเราที่เราเพิ่งซื้อมาจาก Amazon ผมบอกตามตรงไฟเยอะขนาดนี้หน้ากูก็เริ่มไหม้ละเอาล่ะสำหรับใครที่กำลังกรีดการ์ดอยู่ฮะว่าให้ผมเล่นแบบปกติสร้างสิ่งของนู่นนี่นั่นให้มันดูสวยงามสำหรับร้านเกมปกติทั่วไปครับผมทุกคนต้องอย่าลืมฮะ
ว่าสมองกูไม่ปกติ
ร้านเกมผมก็ปกติไม่ได้เหมือนกันครับผมเอาล่ะ ไปไปปลดปล่อยโจรข้างหน้าแล้วกันเอาล่ะเพื่อนก็รู้สึกทรมานแทนนะฉะนั้นหลับฝันดีนะเพื่อน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ร้านของกูครับตอนนี้กูพร้อมอัปเกรดทุกอย่างแล้ว เยี่ยมยอดเอ๊ะเดี๋ยวก่อนลืมเช็คตังค์ตัวเองตังค์กูเป็นไงบ้างเนี่ยแล้วอยู่ แปดพัน เอ้าโจรสลัดคนซื้อของไปดูเล่เข้ามาครับเล่เข้ามา ก๊อปเกมเน็ตเปิดให้เล่นละครับผมนานแหละโอ้ยตัวมันไปนิดนึงนะเพื่อนแต่ไม่ต้องห่วงรับประกันว่าพอใจกับคอมแน่นอนโอเคโอเค อ่าสวัสดีเพื่อนสวัสดีสหาย เอ่อเปิดคอมแคปคอมพิวเตอร์เรียวิชั่นโอเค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  เอาละมีคนอันนี้คอมอีกอ้าวเล่นเสร็จแล้วเหรอ เล่นเสร็จแล้วเหรอเล่นเสร็จไวไปไหมมึงมึงทำอะไรกับคอมกูเพื่อนยังไม่ทันไรเลยเล่นเสร็จแล้ว วันนี้ทำอะไรกับคอมกูเป้าเนี่ย เอาสวัสดีคุณผู้หญิงดู เว็บกูไม่จัด โอ้ what the f- คุณผู้หญิง เอาลูกค้ากู ไอ้เป็ดเอา ลูกค้ากู กูกำลังดูนางอยู่ดูเว็บโปอยู่เลย แบบเอ้ยแล้วโจรนี่เป็นอะไรอีกคอเป็นอะไรวะเพื่อน คอหักเหรอ อ่ะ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 เอาหน้าด้านหน้าด้านชิบหายเลยต่อหน้าต่อตากูเลยไอ้เปรตมึงกลับมาดิมึงกลับมาดิมึงกลับมาดิไอ้ มึงกลับมาดิมึงกลับมาดิตอนกูให้ฟรีไหมเอาตอนกูให้ฟรีไหมเอาตอนกูเปิดร้านแล้วไม่ขโมยหลับไปเร็ว เนี่ย ห้องน้ำอะไรเช็คห้องน้ำโอ้โหไอ้เปรตกิน ขี้ไม่ล้างอีก ขี้ไม่กดขี้ไม่ล้างเลวลูกค้ากูทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย ไอ้ไอ้ไอ้นั่นกูจำหน้ามึงได้ไอ้ก้ามมันมันนั่นอยู่ไหนไอ้ก้ามมันมันนั่นอยู่ไหนไอ้มึงขี้ในร้านกูแล้วไม่ล้างซีเจหลับไปมึงอ่ะอ่าอ่าลูกค้าครับสวัสดีครับผมต้องการทำอะไรครับผมใช้คอมใช่ไหมจะดูซอนซอนฮับใช่ไหมครับผมผมมีคำแนะนำฮะตอนนี้ซอนฮับกำลังถูกบล็อกอยู่นะครับผมเอาละไหนขอก่อนอื่นกดอันนี้แป๊บหนึ่งเอาละ ไหนดูซินางทำอะไรอ่านั่นไงดูซอนบัฟใช่ไหมครับผมไม่ต้องห่วงฮะถึงแม้ตอนนี้บ้านเรากำลังจะโดนบล็อกอยู่ครับผมแต่ผมมีข้อเสนอที่น่าสนใจมาให้ที่ทำให้ท่านดูได้ฮะ Surfshark VPN ทุกคนเคยเจอปัญหานี้ใน Netflix หรือว่าตอนที่ท่านอยากดูอนิเมะใน Crunchyroll หรือเปล่าเคยคิดอยากจะดูเมะเรื่องไหนสักเรื่องแต่ไม่ว่าเว็บไหนเขาก็บล็อกประเทศไทยไว้ทั้งหมดเลยหรือไม่ไม่ต้องห่วงฮะ
I got you fam.
Surfshark VPN บริการที่ให้หนุ่มสาวทุกท่านเปิดวาร์ปเหมือนกับทุกคนอยู่ที่อื่นบนโลกห้ามข้อจำกัดหนังที่ถูกบล็อกในประเทศได้แบบฉลุยหรือถ้าท่านเป็นเกมเมอร์ก็ใช้ได้เช่นกันมีเกมใหม่น่าเล่นออกที่เกาหลีประเทศอื่นเล่นไม่ได้ ใช้ Surfshark สิ อยากอ่านการ์ตูนใหม่ แต่ในไทยเขาบล็อกใช่ไหม Surfshark อยากดูเว็บนั้นที่เพิ่งถูกบล็อกไปในประเทศไทยใช่ไหม ใช้ Surfshark Surfshark การันตีคืนเงินภายใน สามสิบ วัน คุ้มค่าจะจัด โดยเฉพาะถ้าเกิดทุกคนใช้โค้ด karosPPM ภายใต้คำอธิบายด้านล่าง ทุกคนจะได้รับส่วนลด แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แถมฟรีๆอีก สาม เดือน มุดอย่างคุ้มค่า Surfshark Surfshark เอาล่ะ นี่ก็ผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วฮะ ขอเช็ครายได้แป๊บ สองหมื่นสี่ ช้ากว่าที่คิดไว้เยอะ อ๋อที่ไม่น่าละ spin หมดเอาล่ะกู spin ใหม่ก็ได้ โอเคเอาล่ะร้านผมรู้สึกว่าทุกอย่างจะดำเนินไปได้ด้วยดีมากๆครับผม ขอเช็คห้องน้ำแป๊บ โอเค ทุกคนขี้แล้วกด รู้สึกดีซะเหลือเกิน เออนั่นไงป้าหลับไปเอาล่ะเพื่อนเองเป็นใครเนี่ยบอดี้การ์ดอย่างนั้นเหรอ อืม ที่นี่คือที่ไหนเนี่ย โอ้ มีขับมีบาร์อย่างงี้ด้วย เนี่ย เย้ ดิ้นไปเพื่อนไหนขอดูเวลาคนอื่นๆอ่ะแล้วมี slot machine เพิ่มอีกด้วย เสร็จกูต้องเล่นฮะต้องเล่นต้องเล่นแต่ว่าเกลือไม่มีจริงถ้าเกิดเราเล่นแบบ infinity ได้ครับผม เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่หอย เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่โอ้ว่าไงน้องสาว สวยงดงามอ่าเต้นแบบ private เมื่อกี้ผมกดอะไรไปผมกดให้นางเต้นใช่ปะ คือและและนี่คืออะไรคือกูต้องตามนางเข้าไปใช่ปะอ่าผมผู้หญิงเออเออคือขอขอเตือนไว้ก่อนนะกูรู้ว่ากูเพิ่งจ่ายตังค์ไปแต่นี่กำลังออก YouTube อยู่ฉะนั้นได้โปรดได้โปรด คือเต้นได้แต่อย่าแก้ผ้านะ please อะไรนะผมขึ้นไปกลางเวทีได้ปะเนี่ยเฮ้ยเอ้าถอยไปหอยหลอดได้เวลาเจอกูของจริงละ ปวดเข่าโอ้กูต้องเต้นแล้วต้องย่อด้วยปวดเข่ายิบแป้งเลยมุมกว้างห้องน่าจะกว้างกว่านี้อ้าวแล้วเสากูพอละกูปวดเข่าโอเคก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะก่อนไปอาติปติปทุกคนฮะติปทุกคนฮะเป็นเจ้าของร้านเกมไม่พอกูยังรวยต่างหากติปมันทุกคนใครติปได้ติปหมดครับผมผู้ชายนั่งอยู่นี่กูก็ติป เองด้วยกูก็ติปเหมือนกัน ติปครับผมคุณผู้หญิงติปติป นั่นแหละติปทุกคนเพื่อนเอาล่ะขอกด slot machine ไปเออใช่แล้วเมื่อกี้มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปในห้องด้วยดีกว่ากูก็ลืมไปเอาล่ะคุณผู้หญิงโทษทีที่ให้รอฮะ โอเคก็ แค่นี้นะหน้าคุณผู้หญิงเอ่อรู้สึกว่าจะวาววับไปนิดนึงเหมือนกับว่าแม่งเป็นคนเหล็กเดินได้ฉะนั้นกูไม่ไว้ใจ อะไรอะไรอะไรเมื่อกี้ได้ตังค์ปะ ไม่ได้อีกเวรกรรมเอาใหม่เอาใหม่ผมจะเล่นเรื่อยๆจนกว่าจะได้แจ็คพอตผมไม่ได้ติดนะโอเคนะแต่ไม่ได้แจ็คพอตกูไม่เลิกมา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 ไม้พ่อทะลุไม้พ่อทะลุเจ็ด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 กัดจะ ไหนใครเจ้าของร้านใครเจ้าของร้านคุยกับกูหน่อยฮะ หลอกลวงต้มตุ๋นไอ้เลวนี่ก็อมตะอีกมึงจะไม่เจ้าของร้านฮะนี่ก็อมตะอีกพวกเองยังไม่เจ้าของร้านอมตะแม่ม อมตะ อมตะ ทำไมตอนนี้นี่มีแต่คนอมตะวะเนี่ยคนอื่นนะอมตะนอกจากกูอีหอยหลอด เฮ้ย เออเอาล่ะก็เพราะว่าในนี้คงไม่มีอะไรอีกแล้วแหละมั้ง แต่ก็สักเกมสิปะท่านผู้ชมที่บ้านอย่าทำพฤติกรรมแบบผมฮะอันนี้เป็นในเกมโอเคเอาล่ะ โอ้โหวางเดิมพัน วางได้สูงสุดเท่าไหร่เนี่ย โอ้วางเดิมพันเป็นพันเลยก็ได้นี่หว่า หมดหน้าตักหมดหน้าตักผมไม่ได้ติดการพนันอย่ามองผมอย่างนั้น โอเคยี่สิบ ไม่แทบจะไม่มีสูงกว่านี้ละ อะ อะ yes <laughs> ตังกูตังกู เป็นไงล่ะมึง <laughs> เจ้านายมึงบดตูดแล้ว กูไปแล้ว yes ได้กำ ไล่มาพันเดียว เอาล่ะเพื่อน อีกรอบ โอเคตอนนี้ผมสิบหก ได้โปรดออกห้า เฮ้ยถ้าเกมทำร้ายกูกูทำร้ายมึงกลับไอ้เกมเวนกูจะไม่ยอมเสียเงินสองหมื่นโง่ๆในเกมโดยที่กูไม่ได้ล้างแค้นที่หอยหลอดอูดสุลต่านอูดสุลต่านอูดสุลต่านจงมาเถิดท่านท่านอูดสุลต่านจงโปรยจงโปรยวัตถุศักดิ์สิทธิ์นี่ไหมค่ะท่านอูดสุลต่านโปรยมานั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ เอาเอายังมาไม่เลิกฮะกล่องมันยังมาไม่เลิกอีกยังมาไม่เลิกนี่ยังไม่พอฮะนี่ยังไม่สุดยังสุดได้ยังยังหาได้เยอะกว่านี้อีกยังหาได้เยอะกว่านี้อีกแค่นี้ยังไม่พอคอมกูยังไม่ระเบิดอีกหอยหลอด อ่ะยังไม่พอฮะผมยังคิดว่ามันน้อยไปผมยังคิดว่ามันน้อยไปโอ้ my god โอ้ my โอ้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 ตายกูตายโอ้ยเอาล่ะผมเล่นเกมนี้มาสี่ชั่วโมงแล้วฮะแล้วผมต้องหาจุดลงให้ได้แล้วประเด็นคือหาจุดลงไม่ได้เวรกรรม ติด ติดที่อะไรรู้ไหมติดที่พยายามซื้อกล่องแบบนี้มาให้มันเยอะที่สุดที่เยอะได้นี่แหละ แต่ประเด็นคือที่จะออกจากบ้านยังลำบากเลยเอาล่ะหวังว่าวันนี้เมียคงให้อภัยผมนะถ้าเกิดผมเข้าไปนอนเออ โอเคเอ่อนางบ้านกูอยู่ไหนวะเนี่ยอ่ะก็ โอ้โอ้โอ้เกือบทะลุไปอีกโลกนึงละเวรกรรม จุดประสงค์ผมก็คือ กด make a baby กับเมียที่บ้านได้ฮะแค่นั้นเลย แค่นั้นเลยฮะแค่นั้นผมก็จะไปนอนแล้ว เวรกรรมอะไรถึงยังเนี่ย ถึงละถึงละเปิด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 เมียจ๋าเมียจ๋าเป็นไงบ้าง Job stop take money แปดเหรียญ ไม่ต้องทำงานก็ได้นอนสบายสบายไป นะ please อะไรกูนอนและนอนด้วยเออ โอเค เป็นวันที่เหนื่อยเหลือเกินโอเคมา อ่าอารมณ์ดีหกสิบละเมกะชัยแค่เนี้ย ไม่มีอะไรพิเศษให้กูหน่อยอ่ะ ฮะใบหน้าแข็งๆนะไม่มีอะไรพิเศษให้หน่อยล่ะห้วย ผิดหวังอีหอย โอ้โหรู้สึกเหมือนโดนเทข้างหลัง พอพอกันทีไม่ง้อมนุษย์แล้วแบบผมไปอยู่กับคอมพิวเตอร์แล้วก็เครื่องหมุนสล็อตกับกูต่อแล้วกันแต่อย่าหาทำแบบผมโอเคนะเรียบร้อยกูหมดตูดหมดตัว เกมก็ไม่ crash เมียก็ไม่มีอะไรพิเศษให้แถมโดนเอาเปรียบอีกโดนกินตังเรียบร้อยนี่แหละฮะอย่าไว้ใจพวกเล่นการพนันยิ่งในคาสิโนยิ่งไว้ใจไม่ได้จนเซ็งจนเอาล่ะก็เดี๋ยวผมต้องขอไปพักแล้วล่ะครับผมผมไม่แน่ใจว่าคอนเทนต์มันจะได้เยอะขนาดไหนนะเพราะตอนนี้ก็คือแบบเล่นแบบโง่แบบโง่มากเลย <laughs> ผมกลัวแบบเล่นจริงจังคนอื่นเขาทำไปหมดแล้วไงก็เลยแบบลงทุนอ่ะเล่นแบบโง่ๆแล้วกันเอาตามที่ตัวสไตล์ตัวเองเลยครับผมซึ่งก็ได้แบบนี้แหละฮะถ้าเกิดใครหงุดหงิดผมต้องอู้ ก่อนปิดฮะขอดูอีกรอบเออ yes หกพันอะไรก็ขอบคุณทุกคนที่ดู video ของผมนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนอุ้ยได้ตังค์เยอะไว้รอบนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีฮะ